อ้าว รอกไดว่ามาเมื่อวาน ลูกค้าวันนี้ก็ทักมาสั่งชุดไดว่าเลยจ้า จัดไปอย่างหล่อนะคะ นี่เลย รอก Daiwa Garuda นะคะ เบอร์ 2005 แขนคู่นะคะ ลูกค้ารอมานานแล้วนะคะ ประกบคู่กับคันไดว่า โพเลกอนนะคะ เวท 87 สปรินท่อนเดียวนะคะ ตัวนี้ขายดีมากๆนะ รีซีทจะเป็นสีออโรล่านะคะ เหมือนกันเลย เข้ากับรอกเลยนะคะ นี่เซนดี ดีดดิ้นเหยื่อได้มันนะคะ งานกระพงงานปลาช่อนสะใจ ขอลองงัดหน่อยค่ะ นี่ เวทเล็กๆ 86 87นี่ งานกระพงงานช่อนเล่นไปเลยค่ะพี่ เดี๋ยวขออีกทีขออีกที มันต้องขนาดนี้ไหมคะ สาวกไดว่ารีบจัดนะคะ คันได้มาแค่ 5 คันเท่านั้นนะคะ เวทนี้ราคาโปรเดิมนะคะ คันเบ็ดนะคะ 2,890 บาทนะคะ 2,890 บาท ส่วนรอกจัดโปรอยู่ที่ 3,590 บาทนะคะ 3,590 บาทได้แขนคู่ไปด้วยเลยนะคะ จะส่งใส่ท่อ PVC พร้อมส่ง EMS อย่างดีนะคะ บวกเพิ่ม 250 บาทนะจ๊ะ สั่งมาได้แล้ววันนี้ที่ร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะคะ อันนี้เป็นชุดของลูกค้านะคะ ที่สั่งมาเมื่อเช้าก็ขอลูกค้าบอกช่วยถ่ายคลิปให้ผมด้วยนะครับ ผมก็เป็นแฟนคลับร้านหทัยได้เลยจ้าหทัยจัดให้ สวัสดีค่ะ